ตำนานลึกลับแห่งเมืองลับแล ในดินแดนอันห่างไกลแห่งหนึ่งของประเทศไทย มีตำนานเล่าขานกันมาแต่โบราณกาลถึงเมืองลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่ในเขาอันเขียวขจี เมืองนี้มีชื่อว่า เมืองลับแล ตามคำบอกเล่า เมืองนี้จะปรากฏให้เห็นเพียงชั่วพริบตา ก่อนจะหายวับไปในสายหมอก ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นเพียงนิทานปรัมปรา แต่มีเรื่องเล่าจากปากของชายชราผู้หนึ่งนามว่าลุงคำ ที่อ้างว่าเขาเคยหลงเข้าไปในเมืองลับแลโดยบังเอิญเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน ขณะที่เขากำลังเดินป่าล่าสัตว์ ลุงคำเล่าว่า วันนั้นท้องฟ้ามืดครึ้มผิดปกติ เขาเดินหลงทางอยู่หลายชั่วโมงจนกระทั่งฝนเริ่มตก เขาจึงรีบหาที่หลบฝน ขณะที่กำลังวิ่งฝ่าสายฝน จู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนวิ่งผ่านม่านอะไรบางอย่าง แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในพริบตา ฝนหยุดตกทันที ท้องฟ้าแจ่มใส และเบื้องหน้าของเขาคือเมืองที่สวยงามราวกับภาพวาด บ้านเรือนทำจากไม้แกะสลักอย่างวิจิตร ประดับประดาด้วยดอกไม้หลากสีสัน ถนนหนทางปูด้วยหินกรวดสีขาวเรียงเป็นลวดลายงดงาม มีลำธารใสสะอาดไหลผ่านกลางเมือง ผู้คนในเมืองแต่งกายด้วยชุดไทยโบราณที่ดูหรูหรา และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว พวกเขาเดินไปมาอย่างเรียบร้อย ใบหน้าเปื้อนยิ้ม และดูมีความสุข ลุงคำบอกว่าเขารู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปในอดีตหลายร้อยปี แต่สิ่งที่ทำให้ลุงคำประหลาดใจที่สุดคือเทคโนโลยีในเมืองนี้ เขาเห็นยานพาหนะประหลาดที่ลอยได้ โดยไม่มีล้อ เห็นผู้คน ใช้อุปกรณ์สื่อสารที่บางเฉียบราวกับแผ่นกระดาษ และมีหุ่นยนต์ทำงานบ้านให้ผู้คนในเมือง ทุกอย่างดูล้ำสมัยเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ ลุงคำเล่าว่าเขาเดินสำรวจเมืองอยู่ราวครึ่งชั่วโมง โดยไม่มีใครสังเกตเห็นหรือทักทายเขาเลย ราวกับว่าเขาเป็นวิญญาณที่มองไม่เห็น เขาพยายามเข้าไปทักทายชาวเมืองแต่ไม่มีใครตอบสนอง จนกระทั่งเขารู้สึกวูบวาบที่ศีรษะ และเมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็พบว่าตัวเองกลับมาอยู่ในป่าเหมือนเดิม โดยไม่เห็นร่องรอยของเมืองลับแลอีกเลย นับแต่นั้นมา ลุงคำก็พยายามค้นหาเมืองลับแลอีกหลายครั้ง แต่ไม่เคยพบอีกเลยเขาเล่าเรื่องนี้ให้ลูกหลานและเพื่อนบ้านฟังแต่ไม่มีใครเชื่อ คิดว่าเขาแค่ฝันไปหรือเพ้อเจ้อเพราะความชรา แต่เรื่องเล่าของลุงคำก็ทำให้เกิดความสนใจในหมู่นักสำรวจและนักล่าลึกลับ หลายคนพยายามตามหาเมืองลับแล แต่ก็ไม่มีใครประสบความสำเร็จ บ้างก็หายสาบสูญไปในป่า บ้างก็กลับมาพร้อมเรื่องเล่าประหลาดถึงเสียงดนตรีแว่วมาจากที่ไกลๆ หรือแสงประหลาดในยามค่ำคืน นักวิทยาศาสตร์พยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ด้วยทฤษฎีต่างๆ เช่นการเกิดภาพลวงตาเนื่องจากสภาพอากาศพิเศษ หรือแม้แต่ทฤษฎีมิติคู่ขนานที่อาจเปิดออกในบางเวลา แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันได้อย่างชัดเจน ในขณะเดียวกัน ชาวบ้านในละแวกนั้นก็ยังคงเล่าขานตำนานเมืองลับแลสืบต่อกันมา บ้างก็ว่าเป็นเมืองของเทพเจ้า บ้างก็ว่าเป็นดินแดนของวิญญาณบรรพบุรุษ และบ้างก็เชื่อว่าเป็นอาณาจักรที่ซ่อนตัวจากโลกภายนอกเพื่อรักษาวัฒนธรรม และเทคโนโลยีอันล้ำค่าเอาไว้ แม้จะผ่านมาหลายสิบปีแล้ว แต่เรื่องราวของเมืองลับแลก็ยังคงเป็นปริศนาที่ท้าทาย จินตนาการของผู้คน และสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเขียน ศิลปิน และผู้สร้างภาพยนตร์มากมาย ทำให้ตำนานนี้ยังคงมีชีวิตและเติบโตขึ้นเรื่อยๆในความทรงจำของผู้คน ไม่ว่าเมืองลับแลจะมีอยู่จริงหรือไม่ แต่ตำนานนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความปรารถนาของมนุษย์ที่อยากจะค้นพบดินแดนลึกลับและสมบูรณ์แบบ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางโลกแห่งความเป็นจริงอันวุ่นวาย เป็นความฝันที่ทำให้ผู้คนยังคงเฝ้ามองไปยังขอบฟ้าด้วยความหวังว่าสักวันหนึ่ง พวกเขาอาจจะได้เห็นเมืองในฝันนั้นปรากฏขึ้นจริงๆ